สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า JNT PIXEL ครับ JNT PIXEL เนี่ย คือหน้าตาเขาจะเป็นทรงคล้ายๆ Vespa ตัวใหม่เนาะ ทีเนี้ย วันนี้ผมจะมารีวิวคันที่แต่งแล้วที่ลูกค้าจัดออเดอร์มาให้ จริง ๆ รุ่นนี้นะฮะจะมีสีดำสีขาว สีขาวจะเป็นนี้ครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับ อันนี้คือรถเดิมๆ แล้วก็จะมีสีส้ม เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึง วันนี้ผมพามารีวิวเจ้าตัวที่แต่งแล้วก่อนดีกว่า คือสเปครถของคันนี้นะครับ จะเป็นมอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ ฟังไม่ผิดครับ เป็นมอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ กับล้อจะเป็นล้อขอบ สิบสอง นะฮะ ตัวนี้เป็นล้อขอบ สิบสอง แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ คือคันนี้เนี่ยสเปครถเดิมๆเขาก็สเปคเขาก็ดีอยู่แล้วนะ แต่คันที่แต่งวันนี้ไอ้คันนี้เราทำอะไรบ้าง มา ผมจะเล่าให้ฟัง คันนี้นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลัง คันนี้เราทำการเปลี่ยนแม็กเจ้าตัวนี้ไปสีทองตัวนี้กับจานดิสเบรกหมุดแดงตัวนี้นะฮะ แต่เราใช้ยางเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยยางเดิม เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นะฮะ ขอบ สิบสอง นี่ก็เทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยครับ คล้ายๆพวกมอเตอร์ไซค์เอ่อฟีโน่สกูปปี้คือขอบ สิบสอง ที่เป็นล้อแม็กนะฮะ นี่มาดูมาดูแม็กด้านนี้สวย ผมชอบแม็กรุ่นนี้นะ สวยดี คือผมว่ามันดูแบบ พอมาพอมาใส่สีทองแล้ว แล้วขอบล้อเป็นสีทองตัดสีเงินเนี่ย แล้วมาเจอกับรถสีดำด้านเนี่ย ผมว่ามันดูแบบดูสว่างดูสะอาดแล้วดูแบบ ดูสุขุมดิ ดูแบบ ดูแพงอ่ะ มันดูแพงเนาะ นี่ดูหน้าตาตรงนี้กัน ไฟหน้าก็เป็นงี้นะฮะ แล้วก็คือ detail ต่างๆของเขาเนี่ย บอกเลยว่างานเนี้ยบมากคันนี้ detail ทุกอย่างของคันนี้เนี้ยบมาก เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบรถสเต็ปเดิมๆให้ดูอีกทีนึง แต่วันนี้ผมมาพอดีรถเพิ่งเข้ามาใหม่รุ่นนี้ แล้วก็จับแต่งเลย ทีนี้เรามาดูชุดหลังกันครับ ชุดหลังเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เราเปลี่ยนสวิงอาร์มตัวใหญ่ เพราะว่าสวิงต้องแนะนำว่าต้องใช้สวิงอาร์มตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นล้อ สิบสอง นิ้ว ถ้าไปใช้รุ่นพวกแบบ ซี เอ็น ซี ก้างปลาเนี่ย มันจะห้อยเกินไป แล้วก็ใส่ใส่โช้คตัวนี้นะฮะ แล้วก็จานแต่งหมุดแดงเหมือนเดิมครับ ใช้ยางเดิมตัวนี้ นี่คันนี้ อันนี้ติดสติ๊กเกอร์ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายสีกลม เป็นไฟท้ายวงกลมงี้นะฮะ เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟสองป้ายทะเบียน แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ครับ ดูด้านนี้กัน ผมก็ชอบอาร์มตัวนี้นะ เพราะว่าอาร์มตัวนี้ผมว่ามันดูแบบ มันดูใหญ่แล้วมันดูแบบสวยดีอะแล้วมันดูสะอาดเนี่ยฮะ มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ มอเตอร์ สองพันห้าร้อย วัตต์ feeling การขี่ที่เราทำมาแล้วนะฮะ ก็ลอง test ลอง test แล้วลองขี่ดูก็คือหนึ่งดีกว่าเดิมเพราะว่าคันนี้เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่โหลดหน้าโหลดหน้าลง แล้วก็พอใส่ swing arm หลังเปลี่ยนโช้คหลังใหม่เนี่ยคือ feeling ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมากๆเลย ส่วน detail อันเนี้ยเบาะเบาะเดิมนะครับไม่ได้ปาดเบาะที่เขาให้มาก็เป็นอย่างนี้เลย คือเป็นลักษณะแบบนี้เลย สวยดีแล้วก็คือทรงรถเขาเนี่ยสไตล์รถถ้าถ้าพี่ๆเพื่อนๆเคยขี่เวสป้าเนาะสไตล์มันจะคล้ายๆใกล้ๆกันคืออ่าเบาะที่เรานั่งเนี่ยจะอยู่สูงคือมันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยแบบสไตล์เวสป้าเนาะ นี่ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสามนะขาก็แบบยังยึกๆนิดนึงนะเนี่ยสไตล์สไตล์รถเขาจะประมาณนี้คือถ้านั่งก็สบายนะแบบมันมันมันดูคันใหญ่ดูคันใหญ่จริงๆคันนี้เฮ้ยมาดูมาหน้าไมค์ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าคันนี้เรายังไม่รีวิวเดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆก่อนสวยคันนี้สวยอันนี้จอจอก็สวยอันนี้รถผมทำอันนี้คันนี้ทำเดิมๆนะครับอ่าเดิมในเรื่องของเรื่องของกล่องเดิมแบตเดิมมอเตอร์เดิมแต่แต่งแค่ตกแต่งแค่ภายนอกความสวยงามเฉยๆเนาะนี่มีไฟตรงนี้ด้วยไฟดวงรูกุญแจโคตรเท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ <laughs> สวยดีคันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูสีส้มกันจริงๆรุ่นนี้จะมีสีม่วงด้วยแต่สีม่วงตัวนี้หมดแล้วขายหมดแล้วมาเข้าของเข้ามาปุ๊บลูกค้ามาเห็นหน้าร้านจัดเลยจัดไปสองสามคันเลยสีม่วงไปมาดูสีส้มกันอ๋อนี่ก็เป็นไอหมาครับคันนี้ไอหมาก็คันนี้เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่องทำชุดหลังทำชุดหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวทีนึงอันนี้ก็รอจูนทำไฟระบบไฟเสร็จแล้วส่วนสีส้มเป็นคันนี้ครับสีส้มเนี่ยจะเป็นสีส้มสีส้มสีด้านๆนะฮะเป็นสีด้านหมดเลยครับคันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้เปลี่ยนกล่องใบเดียวครับกล่องจูน อี เอ็ม ร้อยอ๋อตัวนี้ใส่กล่องร้อยห้าสิบเลยกับแบตเดิมตัวนี้แล้วก็ทำระบบสายไฟเปลี่ยนสายไฟใหม่หมดนะฮะตัวนี้คือไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องไฟมงไฟไหม้นี่ไม่ต้องกลัวแล้วก็คันนี้โหลดหน้าลงนิดนึงเดี๋ยวคันนี้รอจัดส่งที่กรุงเทพคันนี้เราจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละรอจัดส่งอย่างเดียวคือพอ feeling ของของเราที่ทำเปลี่ยนกล่องไปเนี่ยคนละเรื่องเลยนะจริงๆรถรถเดิมๆของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วคือสเปครถเขาเนี่ยอย่างคันสีดำเมื่อสักครู่เนี่ยสเปครถเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะขี่ไปก็ตอบสนองได้ดีความเร็วต้นความเร็วปลายก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่แต่พอเปลี่ยนกล่องเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันมันกว่าเดิมเยอะเพราะว่าอะไรไหมครับคือรถเดิมๆของเขาเนี่ย body เขาใหญ่สองเป็นล้อสิบสองล้อก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยรถเขาค่อนข้างหนักเพราะว่า body เขาใหญ่มากแล้วก็ตัวโครงโครงรถโครงสร้างของเขาเนี่ย มันหนักๆทุกชิ้นอ่ะมันมันมันเออมันมัน stiff อ่ะแล้วก็เราเปลี่ยนกล่องเข้าไปแล้วลองขี่เนี่ยคือตอบสนองความเร็วได้ดีมากแบบปื๊ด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 เลยแบบว่าสมมติว่าตอนจังหวะเร่งออกคือเร่งออกตัวดีอยู่แล้วจังหวะออกตัวศูนย์ถึงศูนย์ถึงยี่สิบเนี่ยดีอยู่แล้วแต่จังหวะที่ความเร็วลอยสักสี่สิบห้าสิบแล้วเราจะเร่งแซงอะไรเงี้ยพอกล่องเนี้ยมาโหสบายเลยวิ่งได้เป็นร้อยเลยครับเร่งไปแปดสิบเก้าสิบร้อยเนาะ โอเค สำหรับ เจ้าตัว JNT PIXEL คันนี้ที่เราจัดตกแต่งแล้ว ก็จะบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าถ้าพี่ๆเพื่อนอยากได้สเปคแบบนี้นะผม รวมชุดแต่งให้เลยแล้วก็คือคือรวมชุดแต่ง แต่งรถพร้อม พร้อมส่งให้ได้เลยครับตอนนี้ที่พร้อมส่งนะก็จะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีส้มเพราะว่าสีม่วงนี่หมดแล้วสีส้มตอนนี้เหลือแค่คันเดียวนะฮะสีขาวก็จะเป็นอย่างนี้สีขาวจะเป็นสีสีเงา เป็นสีเงาเงาดูแบบสะอาดสะอาดหน่อยเนาะแต่สีดำเขาจะดูดุ สีดำมาดูดุ ประมาณนี้ครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ ผม ขอฝากร้าน BBB EVBIKE ไว้ด้วยนะครับเราก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่สาขานะฮะเราก็มีที่โคราชบุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็บุรีรัมย์เป็นสาขาอัปเกรดอีกสาขาหนึ่งก็จะมี dyno test มี ก็คือเรื่องอัปเกรดรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยครับมี dyno test มีจูนกล่องมีทำระบบสายไฟมีทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็มีแต่ก็อย่างนี้ทุกสี่สาขานะแต่สาขาอัปเกรดเนี่ยคือจะมี dyno test เข้ามาก็คือเราจูนเสร็จเราไม่ต้องไป test ถนนจริงเลยอยู่บน dyno ก็คือเรื่องของปลอดภัยไม่อันตรายต่อผู้ขับขี่แล้วก็ต่อผู้ผู้จูนเนี่ยนะครับเพราะว่ารถมันก็ค่อนคือแรง torque เขาค่อนค่อนข้างแรงแล้วก็เราก็ไม่อยากไปเสี่ยงไปขี่ทีละร้อยร้อยร้อยเงี้ยทุกคันเนี่ยไม่ไหวน่ากลัวเหมือนกันโอเคยังไงผมก็ฝากติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวบ๊อบจะมารีวิวรถไฟฟ้าหลายๆรุ่น รุ่นใหม่ๆที่เข้ามาคือไม่ต้องห่วงรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาบ๊อบมีรีวิวอยู่แล้วเพราะว่าผมขายทุกขายรุ่นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆโอเคครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ